รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรามากระบี่เที่ยวนี้ไม่ได้อยากอยู่อยู่แค่อ่าวนางแต่ว่าอยากจะออกมาหาที่พักน่ารักน่ารักน่าพักน่าพักอะไรอย่างนี้เป็นพูลวิลล่าถึงได้บอกว่าสมหวังเพราะที่นี่มีพูลวิลล่าอยู่ในบ้านเลยค่ะลืมบอกไปตอนนี้เราอยู่ที่เขาทองพูลวิลล่ากระบี่เขามีไม่กี่หลังแต่พูดเลยว่าเลอค่าน่าพักทุกหลัง ร่วมเดินทางโดยสายการบิน ThaiVietjet ทิพยประกันภัย ต้องพาไปดูก่อนว่าที่มาที่ไปของที่นี่เป็นยังไงต้องถามเจ้าถิ่นแล้วนู่นมาพอดีเลยมาแล้วบ๊อบมา
ครับสวัสดีครับพี่จันมานานหรือยังครับ
ดีค่ะ ดีค่ะสักพักแล้วสักพักแล้ว
สักพักแล้วนะครับผม
น่าพักเนาะ
ครับผมอันนี้เป็นบรรยากาศส่วนตัวนะครับผมแต่ละหลัง
อ่าใช่
ครับผม
คือเรียกว่าเป็นจุดเด่นเลยดีกว่า
ใช่ครับผม
เรามีกี่หลังแล้วบ๊อบ
อ่าของผมจะมีอยู่สี่หลังนะครับผม
สี่หลัง
ครับ
ต้องรีบจองนะเพราะเต็มไปถึงปีหกแปดแล้วคุณ
ต้องรีบจอง <laughs> ครับผม
<laughs> เกินไปใช่ไหมเกินไปอ่ะยังมาได้ยังมาได้แต่ในสี่หลังเนี้ยบ๊อบบอกว่าจุดเด่นคือเรื่องความเป็นส่วนตัว
<laughs> เกินไปครับ ยังมาได้ครับ ใช่ครับผม
แต่พี่อะว่าจุดเด่นอยู่ที่วิว
ครับผมอันนี้คือส่วนส่วนส่วนประกอบหลักก็คือ
อืม
วิว
อ่ะวิว
ครับผมจุดเด่นเลยคือ
อืม
มารวมญาติพี่น้อง
หรือเพื่อนกลุ่มเพื่อน
เราเพื่อนกลุ่มเพื่อนอะไรพวกนี้ก็คืออยู่ที่เดียวกันหมด
อืม อืม
สามารถทำอาหารคุยกันได้ร้องคาราโอเกะก็อยู่ในพื้นที่เดียวกัน
อืม อืม อ่าคือมีกิจกรรมร่วมกันได้เล่นน้ำเล่นพูลเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับผม เล่นน้ำอ่า ได้ได้ทุกอย่างคือมาปั๊บไม่ว่าง
ได้ทุกอย่าง อืม
คือใช้คุ้มคุณภาพ
คือคอนเซปต์คืออะไรรู้ไหมไม่ใช่กรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปตัว
<laughs> ใช่เลยใช่ครับผม
ถูกไหม เหมือนสนุกในกรุ๊ปของเรา
ใช่ครับผม
จะครอบครัวจะกลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งหมดนี้ในความกรุ๊ปตัวคือความ
ใช่ครับ
private
ใช่
ข้างหน้านี่คืออ่าวอ่าว
อ่าอันนี้เป็นอ่าวพังงาครับผม
อะไรอ่ะ อ้าว
ครับผมเป็นอ่าวของฝั่งพังงาเพราะด้านหน้าสุดก็จะเป็นเกาะยาว
ไอ้ไอ้ยาวๆเนี่ยนะ
ใช่ครับผม
ข้างหน้านี่คือเกาะยาวแล้ว
ใช่
เมื่อกี้บ๊อบบอกแล้วว่ามีอยู่สี่วิลล่า
ใช่ครับผม
เดี๋ยวไปดูทีละหลังดีกว่าหลังแรกเป็น
ได้ครับ วิลล่าใหญ่ครับผมสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวชั้นล่างเป็นลานคาราโอเกะสระว่ายน้ำส่วนตัวเลย
อืม
ครับผม
อ๋อก็คือหลังนู้นอ๋ออ่าได้ได้งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิลล่านั้นแต่ละหลังมีชื่อไหม
หลังแรกครับผมที่เริ่มสร้างหลังแรกเลยครับผม ครับ มีชื่อ
อ่า
หนึ่งวิลล่าใหญ่
อืม
สองวิลล่าไม้สามวิลล่าครอบครัวคือหลังนี้ครับผมสี่ห้องนอนและก็วิลล่าจากุซซี่
อ่า อืม
ที่เป็นใหม่ล่าสุดสำหรับสองท่าน
เราเห็นวิวทุกหลังใช่ไหม
แต่ละแบบ ใช่ครับผม sea view ทุกหลังเลย
แต่ละแบบเหมือนกันไหม
แตกต่างครับ
ทำไมเราไม่ทำให้เหมือนกันอ่ะเราจะได้ตัดสินใจง่ายไง
อ่า <laughs>
จุดเด่นคือเราจะเห็น sunset ใช่ไหมเพราะพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้
Sunset ครับผม
ส่งอีเมลไปบอกหรือยังนัดหมายไว้ยังวันนี้ว่าให้
ต้องแจ้งต้องแจ้งเลยครับ
เออทำจดหมายเรียนเรียน
<laughs>
<laughs> เรียนพระอาทิตย์กราบเรียนขอวันนี้ขอให้ว้ายว้ายว้ายลูกลูกขอให้ได้เห็นอะไรอย่างนี้
อุ้ยอุ้ยโทษครับ
บ้านนี้จะมีสองชั้นใช่ไหม
สองชั้นสองห้องนอน
บ๊อบพูดว่าต้องแต่งชุดสวยๆฉันเองสวยไม่พอใช่ไหม
นะครับ <laughs> เออ
แล้วบ๊อบพี่จะไปซื้อชุดจากไหนอ่ะนี่อยู่บนภูเขาอ่ะ
ต้องแบบ
อุ้ยน่าพักมากอ่ะ
มันต้อง ความส่วนตัวกับวิวนี้โอเคเลยพี่
คือวิลล่าหลังเนี้ยจะเป็นวิลล่าสองชั้น
สองชั้นครับผม
อ่าชั้นล่างก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นกัน
ใช่
อ่า
อันนี้คือซีวิวสุดๆเลย
โห หลังนี้นี่นั่งดู sunset ไอ้แบบ
ตอนตอนเย็นพระอาทิตย์ตกนี่สวยมากเลย
เลิศเนาะ
ครับผม
แล้วสระไม่เล็กด้วยนะ
ครับผมสามคูณหกแล้วก็ไต่ระดับความลึกลงไปเลย
อืม บ้านหลังนี้คือวิลล่าหลังหนึ่ง
ครับผมเป็นด้านหนึ่ง
ซึ่งมีสองชั้น
สองชั้น
แต่กี่ห้องนอน
สองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัว
อืม
อุปกรณ์ให้ครบเลย
อุปกรณ์ครบด้วยโอ้โห
นะครับผม ลูกค้าสามารถปิ้งย่างได้ซื้อของอาหารมาปิ้งย่างได้เลย
อ่า เราก็อนุญาตให้เขานี่เลยเหรอ
อนุญาต ยกเว้นเนื้อหมูอย่างเดียวที่ห้ามนำเข้ามา
อ่าโอเคอย่างอื่นได้หมดอ่าโอเคซึ่งไอ้ตรงตรงบริเวณนี้กว้างมากอ่ะคือฝั่งนู้นก็ยังนั่งได้ถูกไหมฝั่งนี้ก็นั่งได้คือหลังเนี้ยจุดเด่นอยู่ที่ค่อนข้างจะ
ครับผมอย่างอื่นได้หมด นะ ครับผม ครับผม ได้ ครับผม วิวร้อยแปดสิบ
เออ
แล้วก็
มุมนี้ก็จะเป็น
ลานคาราโอเกะลูกค้าสามารถ
มีลานด้วยลานคาราโอเกะเออ
มีลานคาราโอเกะให้เลยมีไฟเทคให้เรียบร้อยแต่ละหลังก็จะมีไฟให้เลย ครับผม
<laughs> แล้วก็
พร้อมพร้อมเต็มที่
แล้วโต๊ะอ่ะเหมือนนั่งทำกิจกรรมอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบ
<laughs> ใช่
อะไรอย่างเงี้ยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไงอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องนอนข้างบนกันดีกว่า
ครับผม ครับ
ไหนอะแล้วเขาทองเขาทองคืออันนี้เหรอบ๊อบ
เขาทองคือตัวนี้ครับด้านหลัง
อ๋อด้านหลั
ด้านด้านหน้าจะเป็นของเงิน
ง อืม
ครับผม
อ๋อมีเขาทองและเขาเงิน
ของเงินใช่
แล้วบ้านนี้นะอยู่กระบี่แท้ๆเลยอ่ะแต่ดูสิมีภูเขาภูเขาเหมือนแบบอยู่ทางเหนือ
ครับ <laughs> มีเป็นเป็นลูกเป็นลูก
หมอกจะมาไหมถ้าฝนมาหมอกมาไหม
เป็นไต่ระดับ มาครับผม
มาเหมือนกันถ้าเราดูวิวข้างล่างเบื่อแล้วนั้นเรามานั่งดูข้างบนก็ได้อีก
ครับผม
อ่า หรือจะดูจากในห้องก็ได้
อืม
อ่านี่พอเข้ามาในส่วนของห้องนอนซึ่งแบบนี้มีสองห้อง
สองห้องครับผม
อืม
สามารถเดินทะลุกันได้นะครับสองห้องนอน
connecting room
ครับผม
อ่าก็เหมือนเพราะถ้าบ้านหลังนี้ก็ต้องมาด้วยกันอยู่แล้วใช่ไหมเปิดประตูเอาคุยกันแต่สองห้องนอนก็สองห้องน้ำด้วย
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
อ่าแยกกันไม่ต้องแย่งกันห้องนอนอ่ะพี่การว่าดีเพราะว่ามันพอเปิดมาปุ๊บตื่นมาเห็นวิวเลย
ใช่ ครับผม
พาโนรามามากอ่ะ
มาแล้วไม่อยากกลับเลย
มาแล้วไม่อยากกลับเลยโอ้โหเห็นไหมเขาขายของสุดฤทธิ์อะไรอย่างงี้อ่ะอันนี้เป็นวิลล่าหลังหนึ่ง
ใช่ <laughs> หลังหนึ่งหลังแรกเลย
มีสองห้องนอนอ่าจุดเด่นอยู่ที่ข้างหน้านี่โล่งมาก
ครับผม ส่วนด้านล่างหน้าห้อง
อืม
ครับ
โล่งมากวิวสวย นี่ตอนแรกว่าจะไปดูบ้านจากุซี่พอลงมา
ครับผม
นี่เลยมีอันนี้มาลอย
มาแล้วมาแล้ว
เป็นเซตอะไรบ๊อบ
เป็นเซตผลไม้ครับผม
อื
มาแล้วต้องไม่พลาดครับผมเซตผลไม้อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทครับผม
ม อ่า เจ็ดร้อยบาท
ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับผม
<laughs> เหมือนนั่งร้านอาหารยังไงไม่รู้อะผลไม้ตามฤดูกาลครับอะไรอย่างนี้อ่าแต่ก็ก็เปลี่ยนไปไม่ได้เป็น pattern อย่างนี้เสมอ่ไป
<laughs> ครับผม เปลี่ยนไปใช ครับผม
อ่าแต่ว่าแน่นอนถ้าใครซื้อเซตเนี้ยถ่ายรูปสวยๆในสระ
ใช่ครับผมในสระ
อ่า
ครับผม
มื้อไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรอ
ได้ครับผม
สั่งได้ตลอดแต่ขอให้บอกล่วงหน้า
สั่งได้ตลอด แต่ต้องแจ้งล่วงหน้าครับผม
อืม จะได้ไปหาผลไม้มาทัน
ก็จะมี ใช่
ตายแล้วอันนี้ตอนแรกคิดว่าจะมีสับปะรดนะเพราะเขาบอกสับปะรดกระบี่อร่อย
<laughs> ใช่
ก็ใครอยากจะถ่ายรูปสวยๆในสระน้ำสั่งได้เป็นเซตผลไม้แต่ได้ข่าวว่าไม่ได้มีแค่เซตผลไม้
ครับผม ใช่ครับผม
อย่าเพิ่งบอกเดี๋ยวไปบอกเผื่อเจอที่อื่นอีก
<laughs> ได้เลยครับนั้นเราไปดูวิลล่าจากุซี่ครับผมไป
จากกุซี่ไป PSI SARADEE ช่อง เก้าสิบเก้า ร่วมกับกาญจนาหงษ์ทองและ Get Awaycation ชวนทุกคนออกเดินทางไปเชียงใหม่ ร่วมงานเทศกาลโคมลอย สองพันยี่สิบเอ็ด หรือยี่เป็งเชียงใหม่ที่จัดขึ้นปีละครั้ง สัมผัสบรรยากาศสุดอลังการ เมื่อโคมนับพันลอยขึ้นเหนือท้องฟ้าเมืองเชียงใหม่ และดื่มด่ำสีสันในค่ำคืนวันลอยกระทงรอบๆคูเมือง แวะช้อปปิ้งที่ตลาดจริงใจและฉำฉามาร์เก็ต ตลาดสุดฮิปที่มีงานแฮนด์เมดชิคๆมาวางขาย ปิดท้ายด้วยโปรแกรมสุดคลาสสิกที่จะพาทุกคนนั่งรถไฟจากเชียงใหม่ไปลำพูน ไหว้พระขอพรที่วัดพระธาตุหริภุญชัย ทริปดีงานดีแบบนี้มีเพียงหนึ่งครั้งต่อปีเท่านั้น ออกเดินทางกับเรา สิบเก้าถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ ในราคาสุดพิเศษ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ร่วมเดินทางโดยสายการบิน ThaiVietjet ทิพยประกันภัย
อันนี้เป็นจุดเช็คอินนะครับผมเป็นรังนกถ่ายรูปกับวิว
อ่ะ อ๋อ
เกาะ กระบี่เกาะสวยๆเลยนะครับผมื
อืม อ ม
พอพระอาทิตย์ตกแสงก็จะสวยพอดีเลย
โอ้โหบ้านมีม่านมุ้งมีหอยด้วยอ่ะ
แต่ถ้า
เนี่ยเลือกบ้านไปแล้วด้วยแทนที่จะดูบ้านก่อนแล้วบ๊อบมาบอกทีหลังไงว่า หลังอื่นก็สวยเอากระเป๋าออกทันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยบ้านนี้มีหอยด้วยนี่ไงนี่นี่นี่สี่หลังนี่เขาเขียนไว้เลย
นี่ วิลล่าครอบครัว
วิลล่าครอบครัววิลล่าใหญ่
วิลล่าไม้แล้วก็วิลล่ากุชชี่
วิลล่าไม้ มาพักที่เนี่ยนะลูกค้าไม่อยากออกไปไหนละ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าชอบข้างในนะเดินไม่ไหว <laughs> ไม่ได้ว่าเออจะไม่อยากออกไปดูที่อื่นเปล่าทำไมต้องสร้างบนเนินอะไรขนาดนี้
เออ
<laughs> พี่บ่นเสียงดังไปหรือเปล่าบ๊อบ นี่ขนาดเหนื่อย
ส่วนตัวเลยครับส่วนตัวเลย
นี่ขนาดเหนื่อยพี่ยังบ่นได้
อันนี้ นี่คือธรรมชาติล้วนๆเลยครับ
อุ้ย โห โอ้โหนี่ดูวิลล่าจากุซี่
ใช่ครับ
พอพูดว่าวิลล่าจากุซี่จุดเด่นก็คือ
จุดเด่น
จากุซี่เลย
จากุซี่อยู่หน้าสระหน้าบ้านเลย
จากุซี่ไปชมวิวไป
ครับผม
ชมวิว sunset อะไรได้เลยอะไรอย่างนี้
ครับผม
คือมันเหมือนมันแบบธรรมชาติด้วยแต่เราก็ได้ความ luxury ความอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออไม่มีพูลวิลล่าใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
มีจากุซี่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ อันนี้จะเป็นแบบอ่าหนึ่งห้องนอน
อ่า
หนึ่งชั้นลอย หนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำอ่าตัวตัวชั้นลอยไม่ได้เห็น
คือชั้นลอยก็เห็นวิวเหมือนกัน อ๋อไม่ได้เห็น
มีเพิ่มสำหรับเด็กอะไรพวกนี้ครับได้
อ๋อโอเค
ครับ
แต่ชั้นล่างนี่เห็นแต่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูด้านใน
ครับ ครับ
ไหนสระไหนที่บอกว่าซื้อมาพร้อมชมพู่อารยา
คือตัวอ่างนี้เลยใช่
อาจากุซี่เนี่ยเหรอ เห็นนะ อ้าวแล้วคิดว่าตัวเองเป็นชมพู่อะไร <laughs> บ๊อบบอกว่าไปซื้อพร้อมชมพู่เลยอะไรอย่างเงี้ยอืมอ่ะ
<laughs> ครับผม
แล้วก็ตรงนี้มีมุมให้นั่งแบบถ่ายร
มีมุมให้นั่ง ใชู
ป
่
อ่า อันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นเซตอะไร
อันนี้เป็นเซตชา กาแฟสด
มีทุกบ้านเลยอ่ะไหนมาดูซิอ๋ออันนี้ก็นั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้เวลาบ่ายๆใช่ไหม
สำหรับอ่าง ครับผม ใช่
อ๋อจิบกาแฟตรงนั้นเดี๋ยวพี่มาถ่าย
ใช่ครับผมอันนี้เป็นกาแฟกาแฟสดต้องต้องทำเอง
แล้วจากุซี่ก็ต้องแช่ เห็นไหม
<laughs>
บดกาแฟก็ต้องบดนะไม่ใช่ว่าเออจะกินง่ายๆนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
คอกาแฟ
เลิศเนาะอันเนี้ยเอออ๋อแต่เราก็เตรียมมาอุปกรณ์มาให้พร้อมเลย
ใช่ ครับผมอุปกรณ์ให้
เซตนี้เท่าไหร่บ๊อบ
อ่าเซตนี้ห้าร้อยครับผม
ห้าร้อยเอาจริงๆนะถูกใจสายโซเชียลอ่ะเพราะเดี๋ยวนี้นะ
ใช่ครับ สายถ่ายรูป
ใช่คือคือไม่ได้เน้นบดกาแฟนะคนที่ซื้อไปห้าร้อยแบบเมื่อ
ครับผม
ห้าสิบชุดที่แล้วอ่ะไม่ได้บดกาแฟสักคน <laughs> ถ่ายรูป
ถ่ายรูปอย่างเดียวเลย
ใช่ ข้างในก็ซีวิวนะเนี่ยนะบ้านนี้อันนี้พักได้สี่คน
ครับผม อันนี้สองคน
อ๋อสองคน
พร้อมเด็กเป็น ชั้นลอยเสริม
อ่าชั้นลอยบ้านนี้มีชั้นลอยแล้วก็มีห้องครัวด้วย
ครับผม ใช่ครับผมห้องครัวหนึ่งห้องน้ำหนึ่ง
อืม ห้องครัวหนึ่งห้องน้ำหนึ่งอ่าโอเคอันนี้ก็ขนาดกำลังพอดีพอดี
ครับผม ครับผม
เน้นอยู่ที่ว่าสเปซด้านหน้าซึ่งมีระเบียงกว้างมาก
ครับ ครับผมกว้างมาก
ให้ทุกคนได้แบบมานั่งเล่นนั่งชิลอะไรอย่างงี้อืมเราเปิดประตูโล่งอย่างนี้แล้วแบบชมวิวได้เลยเนาะ
ใช่ ครับผม ได้เลยครับผม
เอออ่ะอันนี้ถือว่าเป็นวิลล่าจากุซี่เป็นอีกอันหนึ่งที่แบบอืมชอบเลยอ่ะพี่อันก็ชอบนะเมื่อกี้เข้ามาเออดูมีลูกเล่นมีอะไรอย่างงี้อ๋อแล้วไม่ได้มีแค่นี้นี่เขามีโต๊ะนี้ด้วย
ใช่ ครับผม มีกิจกรรมให้เล่นนะครับผมสามารถยกไปเล่นด้านหน้าก็ได้นะครับผม
อ่า อ่า ชอบมูดแบบเนี้ยนั่งอยู่ข้างหน้าก็ดูทะเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วเก้าอี้ตัวนี้ดีมากแต่เป็นอีกห้องหนึ่งที่มองเห็นวิวจากบนเตียงได้เลยถ้าคนแบบชอบแบบตื่นมาแล้วฉันอยากจะดื่มด่ำกับวิวแสงแบบว่าเช้าๆอะไรอย่างงี้
ครับผม ครับผมใช่ครับ ครับผม
ก็เหมาะอีกเช่นกันอ่ะเดี๋ยวไปดูหลังถัดไป
เป็นวิลล่าไม้ครับผม
โอ้โห เลือกไม่ถูกอ่ะ เอาจริงๆนะ นี่ถ้าแบบสมมุติเราอ่ะเป็นคน walk in เข้ามาแล้วแบบเออเดี๋ยวมาดูหน้างานค่ะว่าเอาห้องแบบไหน
ครับ
เลือกไม่ถูก
ใช่ครับ
แบบนี้คือวิลล่า
วิลล่าไม้ครับผมสี่ห้องน้อน
วิลล่าไม สี่ห้องนอนเลยเหรอ
สี่ห้องนอน
อ๋อ อันนี้เป็นหลังใหญ่นิดนึง
ครับผม ครับผม
จุดเด่นของหลังนี้คืออะไรบ๊อบ
ชุดเด่นวิลล่าไม้
อืม
แล้วก็มีสระมีสไลเดอร์มีโต๊ะพูลลานคาราโอเกะที่กว้างครับ
อืม อืม แต่ละหลังไม่มูดไม่เหมือนกันเลย หลังนี้ถ้ามีเด็กจะเหมาะนะแต่ผู้ใหญ่เล่นได้ไหม
ครับผม ใช่ครับผม เล่นได้ครับผมอันนี้ไซส์ผู้ใหญ่ด้วย
ก็ไหลลงมาเลยอ่ะ คือแบบเล่นน้ำกันมากลุ่มเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะสี่ห้องก็อ่ะแปดคน
ครับผม ใช่เลยครับ แปดคน
อ่าเล่นน้ำกันไปอะไรอย่างงี้ บ้านนี้มีเปล บ้านนี้มีลานให้ดูแบบว่าดูชมวิวมีอ่ะอันนั้นเรียกว่าอะไรอ่ะละ
มีลานให้ดูใช่ ใช่ เอ่อ
ตะแกรงเหรอ
ตะแกรงครับผม
ตะกร้า แล้วก็เอาแบบยื่นออกไปให้แบบว่าเดี๋ยวนี้เขาฮิตฮิตกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่า
ใช่ครับผม
แต่ว่าที่ลอยน้ำอยู่นี่คือเซตอะไรอีกแล้ว
อันนี้เซตชาครับผมครับผม
afternoon tea เหรอ ไหนดูซิทำไมทุกห้องอ่ะ
เป็นเซตชา
บ๊อบเซตเอาไว้หลอกล่อลูกค้าหมดเลยอ่ะ
<laughs>
คือแบบ
มันต้องมี
ห้องเมื่อกี้เป็นอะไรนะ กาแฟ
กาแฟครับกาแฟสด
ให้ลูกค้าจากกุซี่ไปแล้วก็หมด
<laughs>
<laughs> ห้องนู้นเป็นเซตผลไม้อันนี้เป็นเซต afternoon tea อ๋อชาอ่า
ผลไม้ อันนี้เป็นเซตชาครับ ครับผมเซตชา
ก็จะมีขนมมาด้วย
ขนมด้วยครับผม
นอกจากเลือกห้องไม่ถูกอ่ะ ไอเซตเซตอะไรของเนี่ย
ครับผม
เลือกไม่ถูกสักเซตนึง
ใช่ แต่ละหลังก็สามารถเลือกได้ว่าจะต้องการแบบไหน
อ๋อ
ครับผม
อ่าฉันเอาสามเซตเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ได้ครับผมก็คือสั่งสั่งก่อนครับ
ไอ้นี่เซตเท่าไหร่บ๊อบ
อ่านี่เซ็ตห้าร้อยครับผม
สี่ห้องนอนอ๋อเป็นวิลล่าไม
เป็นวิลล่าไม้
้ คือมันคือเป็นไม
ไม้ทั้งห้ลัง
อืม ไหนอะแล้วอีกสามห้องอยู่ไหนอะ
หนึ่งสองแล้วก็ชั้นล่างไอ้ฝั่งนู้นอีกสอง
ไหนหนึ่งสอง
อันนี้ห้องห้องที่สองห้องที่หนึ่งห้องห้องนู้นครับ
อ่ะ อ๋อห้องที่หนึ่งอยู่ตรงนู้นห้องไหนใหญ่สุดไปห้องใหญ่สุด
ห้องใหญ่สุดคือด้านบนนี้เลยครับใหญ่สุดด้านล่างจะเล็ก
อันนั้นอันนั้นเท่ากันใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่ จะมีห้องน้ำในตัวเลย
แต่ละห้องจะมีห้องน้ำในตัว คือเป็นไม้อะนะถือว่าเป็นแบบเป็นอีก mood หนึ่งที่แบบว่าก็แล้วแต่คนชอบอะไรอย่างนี้เออแต่อันนี้
ใช่ ครับผม ใช่
mood แบบว่า ก็อีกอย่างหนึ่งอะอธิบายไม่ถูกนะเออก็แล้วแต่คนชอบอันนี้ลองเลือกกันดูเองว่าใครชอบแบบไหน
ครับผม ใช่
แต่พี่อะอันนี้ส่วนตัว
ครับ
ชอบหน้าบ้านของทุกหลังเลยอะ
ใช่
เออเหมือนมันมี space มีพื้นที่หน้าบ้านให้เราได้แบบ เออ
มีกิจกรรมนะมีกิจกรรมได้เลย
เออแล้วความที่ character อ่ะมันคือความที่มาเที่ยวกับเพื่อนกับกลุ่มครอบครัว คือมันมีความเป็นส่วนตัวของกลุ่มเราอยู่แล้วไงดังนั้นเนี่ยถ้ามาเป็นกลุ่มแล้วมีครอบมี
ใช่ครับผม
space ตรงนี้ให้อ่ะคือตอบโจทย์เลย
ใช่ครับ
เพราะว่าคงไม่มีใครมาแล้วอยากอยู่ในบ้านของตัวเอง
อยู่แต่ในห้องอย่างใช่
ใช่ไหมเอออันนี้ดีอันนี้ดีอ่ะอันนี้ถือเป็นอีกแบบหนึ่งที่น่าพักโอ้ชอบอีกแล้ว
ครับ
โอ้โห หลังจากไปเรียน freediving มารู้สึกว่าตัวเองตกหลุมรักกิจกรรมประเภทนี้เข้าแล้ว วันนี้เนี่ยอยากจะมาหาอุปกรณ์ค่ะ เรียกว่าซื้อจริงจังเลยดีกว่า แต่ว่ามีงบจำกัดเดี๋ยวไปปรึกษาพังก่อนว่า มีเท่านี้ซื้อได้หรือเปล่าพัง
สวัสดีครับพี่การเป็นไงบ้างไปเรียนดำน้ำมาแล้ว
สวัสดีค่ะ สนุกมาก
สนุกใช่ไหมบอกแล้วว่าสนุกใช่ไหม
ชอบเลย ชอบเลยชอบถึงขั้นว่า มาหาอุปกรณ์แบบจริงจังดีกว่า
ที่มาที่นี่ถูกต้องที่สุดเพราะว่า
พัง
เรามีครบวงจรเลยครับ
หนึ่งหมื่นซื้อได้ไหม
โอ้สบายครับพี่เดี๋ยวผมจัดให้พี่การเลยหนึ่งหมื่นพร้อมออกไปดำน้ำที่ทะเลได้เลย และนี่เลยครับพี่การเซตนี้เลยทั้งหมดนี้ตอบโจทย์พี่การอย่างแน่นอนไม่เกินหมื่นแน่นอนที่นี้นะครับที่ทั้งจัดไว้ให้พี่การแล้วคือ
อ่ะ อืม
เป็นยี่ห้อ Leader Fin นะครับวัสดุของตัวนี้เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ
อืม อ
ชื่อรุ่นว่ารุ่นไอ
ืม อืม
อันนี้ยอดนิยมของหมู่สาวๆ มากๆ
อ่า
ขายดีตลอดกาลฮอตฮิตตลอดกาลนำเข้ามาจากเอสโตเนีย
อืม อืม
มั่นใจในคุณภาพได้เลย ดีเยี่ยมร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะอย่างต่อไปที่สำคัญของ
Okay.
Freediver นะครับ นั่นก็คือตัวหน้ากาก
อืม
หรือว่าแมสนั่นเอง
อืม
เราต้องมีแมสไว้สำหรับมองใต้น้ำพอเรามีแมสแล้วเนี่ยคู่กันต้องมากับตัวท่อ
อะไรอย่างเงี้ย อืม
snorkel แน่นอน ไม่งั้นเราจะ
อืม
หายใจบนผิวน้ำไม่ได้
อ่า
นะครับ ราคาก็ยังอยู่ในงบเหมือนเดิม
อ่า
อ่า ราคานี้เองครับพี่การ
เอาเหลือเหลือ เหลือเหลือ
หนึ่งหมื่นมีทอนนะครับ มีทอน
มีทอนมีทอนก็จุ๊บจิ๊บอะไรไปต่อสิ
อ่าถูกต้อง อ่าได้เป็นอ c เซสซอรี่เล็กๆ น้อยๆนะครับ เหมาะกับสาวๆ อันนี้เป็น
อ่า
mask strap เอาไว้สำหรับกันตัวสายยางกินผม
อ๋อ แล้วนี่อะไรเนี่ย
แบบนี้เลย อ่ะ อันนี้ ปกติจำหน่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับแต่สำหรับวันนี้เนี่ยทั้งจัดมาให้พี่การโดยเฉพาะ
อืม อื
นะครับ
Okay.
อันนี้เดี๋ยวแถมไปให้เลยก็คือ
ม
เป็นถุงใส่ฟินนะครับ ดีไซน์เฉพาะ C Concept ของเราเลย มีทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ยัดใส่เข้าไปในนี้พร้อมเดินทางไปดำน้ำได้เลยครับ ร้านเราเนี่ยมีสินค้า freedive มากกว่า แปดถึงเก้า แบรนด์
เห็นบอกว่าเป็นช็อปที่ใหญ่ที่สุด
ถูกต้องใหญ่ที่สุดในเอเชีย
ไม่ใช่ในไทยด้วยนะ
ในเอเชียเลย
ในเอเชีย
ใช่ สินค้า freedive กว่าทั่วโลกมารวมไว้ที่นี่แหละที่พี่การยืนอยู่ตรงนี้กับพังนะครับ ก็คือ C Concept Store
อ่ะ
นะครับ อยู่ที่ อาร์ ที เอ ถนนพระรามเก้า
อาร์ ทีเอ อ่า
ใช่ครับ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งนะครับ เป็นตัวโรงเรียนสอนดำน้ำของเราด้วย
อ่า
นะครับ ชื่อว่า C Concept Gallery
อ่า
อันนี้จะอยู่ที่แจ้งวัฒนะประชาชื่น
ประชาชื่น
ครับ ส่วนอีกหนึ่งสาขาน้องใหม่ที่เราเพิ่งเปิดมาเลยเป็น C Concept Street
อืม
อยู่ที่รามคำแหง เจ็ดสิบหก ครับ
มี Facebook หรืออะไรให้ติดต่อไหมอ่ะเผื่อเขาแบบเข้าไปดูก่อน
อ่ามีแน่นอน ได้เลยครับ เข้าไปที่ Facebook Fanpage นะครับ C Concept Store ได้เลย
อืม
เราจะมีแชร์ข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆ
อ
แล้วก็โปรโมชั่นืต่างๆ
ม
มากมายเลยครับ
สนุกแน่หลังจากนี้จะ
แน่นอนครับพี่การ
ลุยแล้ว freediving
ถูกต้องเรามีของเป็นของตัวเองแล้วเนี่ย เราจะดำน้ำได้อย่างสนุกแน่นอน
อืม ได้วันนี้ขอบคุณพังมากค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับพี่การขอบคุณมากครับ
ร่วมเดินทางโดยสายการบิน ThaiVietjet ทิพยประกันภัย ดูมาสามแบบแล้ว อันนี้เป็นแบบสุดท้ายอ่า
ครับผม แบบที่สี่นะครับผมวิลล่าครอบครัวนะครับผมสี่ห้องนอน
สี่ห้องนอน
ครับผม
อืมก็คือนี่เลยเรียงหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สามสี่ข้างใน
สามสี่ครับผมสี่ห้องนอน
พี่ค่อนข้างชอบคอนเซปต์อันเนี้ยมันเหมือนแบบดึงทั้งสองฝั่งมาอยู่ตรงกลางเออ
ครับผม อยู่ตรงกลางจุดรวม
ใช่
ครับผม
จะนั่งชมวิวอ่ะด้วยกันเออเล่นน้ำชมวิว
พระอาทิตย์ตกได้ สับ คาราโอเกะได้
อืมโต๊ะอาหารแล้วครัวมีครัวอยู่ข้างหลังเลยอืม
ครัวมีครัวอยู่ด้านหลังครับผม
ซึ่งคำว่าครัวของบ๊อบเนี่ยจะ cook จะเอามาเวฟจะปิ้งย่างจะอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยโอ้
ได้ปิ้งย่างได้หมดเลยครับผม มีครกมีอะไรให้ครบทุกอย่างเลยลูกค้าสามารถนำอุปกรณ์มาทำน้ำจิ้มทำอะไรได้ พร้อมอุปกรณ์มีให้พร้อม
อ๋อ โอ้เหมาะจริงๆเนาะคือมันรู้เลยว่าเพื่อนมาครอบครัวมาอะไรอย่างเงี้ยอ่าอันนี้ดีแต่เดี๋ยวเข้าไปดูบ้านของแบบนี้กันหน่อยห้องของของบ้านแบบนี้จะได้รู้คนจะได้ดูออกว่าอ่าจะเลือกไม่เลือกอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ครับผม ครับผม ใช่ ครับผม ได้ ครับผมวิลล่า ใช่ครับผม
อ้าวอันนี้บ้านแบบครอบครัว
ครอบครัว
เข้ามาก็จะมีห้องนอนแบบเนี้ย
ครับผม
อ่าแต่ว่าเป็นห้องนอนที่ดีมากเพราะว่ารอบด้านนี้โปร่งหมดเลย
โปร่งครับผมเป็นกันเน้นกระจกเพื่อจะให้เห็นวิวนะครับผม
อืม อืมซึ่งมันเลอค่ามากเลยนะนอนคิดดูนอนตื่นขึ้นมานะแล้วแบบมองเห็นป่าเกาะอ่าวพังงาอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าพังงาครับผม
หรือจะนอนดู sunset จากในห้อง
ได้ครับผม
ก็ได้อีกเหมือนกันเรียกว่าถ้าเป็นบ้านแบบครอบครัวอ่ะพี่พี่การให้คะแนนห้องนี้บางคนเขาจะไอ้นี่ไม่เหมือนกันนะบางคนบอกใช้ชีวิตอยู่ตรงสระน้ำส่วนใหญ่หรือตรงห้องเอ่อนั่งเล่นอะไรอย่างงี้แต่บางคนที่เขาแบบอยากได้ห้องนอนแบบว่าอืมเลอค่าอะไรอย่างงี้แนะนำอันนี้
ใช่ ใช่ ครับ ห้องนี้เลยหลังนี้เลย
เออพี่จะแนะนำห้องนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบมันเห็นวิวแล้วแบบสวยเลยจริงๆห้องนู้นน่ะก็เห็นวิวห้อง
<laughs> ครับผม ห้องวิลล่าใหญ่
วิลล่าใหญ่อ่าวิลล่าใหญ่ก็อยู่บนเตียงก็เห็นวิวเหมือนกันก็คนละมุม
ครับผม ใช่ ใช่ครับผม
อันนี้ดูไปครบแล้วอะไรอย่างนี้ทีนี้พี่การมีคำถามว่าคนมาที่เนี่ยเราต่อให้เรามีครัวให้แบบข้างหลังอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเขาไม่สะดวกทำเขาอยากให้ที่นี่ทำให้
ครับผม ก็ติดต่อ inbox หน้าเพจแล้วก็แจ้งรายการอาหารเราก็สามารถส่งรายการอาหารให้ลูกค้าเลือกเมนูอาหารจะเป็นอาหารสด
อืม อืม อืม
อาหารสำเร็จ
อืม
ได้ได้ได้
แจ้งได้หมดขอให้แจ้งล่วงหน้า
แจ้งได้หมด ใช่ครับผม
อ่าเขาก็พร้อมบริการแต่ จริงๆไม่ทำก็ดีนะเพราะบ้านเนี้ยฉันพูดเลยทำอาหารอร่อยมาก
<laughs> ครับผม
แม่บ๊อบทำใช่ไหม
คุณแม่คุณแม่
อร่อยมากแกงส้ม เอ่อยำยม
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยข้าวผัดยังทำอร่อยเลยอะที่เนี้ยเอออ่ะแต่ว่าใครอยากจะสะดวกมาทำเขาก็อย่างที่เห็นนะคะข้างหลังมีครัวมีพร้อมทุกอย่างเลยเรื่องรถราก็เช่นกัน
ครับผม ครับผม ครับผม
ถ้าอยากให้ไปรับแจ้งล่วงหน้า
แจ้งล่วงหน้าครับผม
อืมแต่ถ้าใครจะขับขึ้นมาขอให้มาดูทาง
เอ่อ
<laughs> ขอให้บอก
ครับผมอ่า
โทรถามเรื่องทางเพราะว่า
เรื่องทางถ้าลูกค้าไม่ไม่สะดวกขับก็จะมีน้อง
ชันนิดนึง อืม
ขับรถให้นะครับผม
อ่า แจ้งล่วงหน้าทุกอย่างแจ้งล่วงหน้าไหนบอกแฟนเพจหรือว่าอะไรหน่อยสิ
แจ้งล่วงหน้า ครับผม
Facebook แฟนเพจอะไรอย่างเงี้ยหรือเบอร์ติดต่อ
ครับผม เบอร์ติดต่อ สามารถติดต่อหน้า inbox หน้าเพจหรือว่าเบอร์ติดต่อของศูนย์แปดหกสองเจ็ดห้าห้าศูนย์แปดหกครับผมเบอร์ของคุณบ๊อบโดยตรงเลยครับผม
อืม อ่ะแต่เดี๋ยวตอนเย็นได้ข่าวว่าจะมี
เซ็ตปิ้งย่าง
เซตปิ้งย่างเดี๋ยวให้เวลาป๊อปไปเตรียมเซตปิ้งย่างก่อนอะไรเงี้ยซึ่งทุกทุกบ้านทุกวิลล่าที่พาพี่การไปก็คือปิ้งย่างได้อยู่แล้ว
ครับผม เตรียม ครับผม ครับผม มีได้ได้ทุกหลังครับ
อ่าแต่ฝากเอาเซตขนมเมื่อกี้มาก่อนได้ไหม
ได้ได้ครับผม
<laughs> อยากกิน โอเคเดี๋ยวเจอกันจ้า
<laughs> โอเคครับครับผม
เอาเป็นว่าใครที่มากระบี่เนาะถ้าโจทย์ของคุณเนี่ยอยากจะมองหาพูลวิลล่าที่แบบสงบสงบแล้วก็สามารถรวมกลุ่มมาก็คือกลุ่มเพื่อนครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออันเนี้ยเหมาะมากคือเพราะว่าวิลล่าแต่ละหลังที่เขามีเนี่ยสี่หลังเนี่ยมันจะอยู่ได้สี่คนแปดคนอะไรอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยมันจึงเหมาะสำหรับกลุ่มที่จะมาเป็นการส่วนตัวกลุ่มเพื่อนกลุ่มครอบครัวแล้วก็มันจะมี space ที่แบบว่าสามารถใช้ร่วมกันโต๊ะกินข้าวโต๊ะพูลมีครัวให้สามารถซื้อของมา cook มาปิ้งย่างอะไรอย่างนี้ได้เลยแล้วข้อสำคัญคือมีสระว่ายน้ำให้แบบว่าเล่นบางบ้านก็จะเป็นจากุซี่บางบ้านก็จะเป็นแบบสไลเดอร์มี hammock มีอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือแต่ละหลังก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองอะไรแบบเนี้ยแต่ที่แน่ๆก็คือมันเหมาะจะมาเที่ยวกันเป็นกลุ่มอะเป็นกลุ่มเพื่อนสนิทกลุ่มครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยถ้ามาแนวเนี้ยแนะนำเลยค่ะแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ตรงกลางด้วยกันกินกับข้าวเล่นเกมจะคาราโอเกะจะดูหนังจะอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยแต่ถ้าคนอยากมาแบบพักผ่อนสงบสงบก็ได้เหมือนกันดูสิดูวิวข้างหน้าคือความดีงามของที่นี่เนี่ยไม่มีอะไรเลอค่าเท่าวิวอีกแล้วค่ะเพราะความที่อยู่บนเขาอะเนาะก็จะมองเห็นวิวแบบพาโนรามามากซึ่งแบบวิวอ่าวพังงาตรงนี้ก็จะแบบสวยสงบแล้วแบบวันที่มีแดดก็สีจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ตอนเย็นพระอาทิตย์ตกก็คือเป็นไฮไลท์เลยลองแช่อยู่ในพูลวิลล่าเนาะแล้วก็แบบว่าโอ้โหดู sunset อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็เชียร์ค่ะเชียร์ขัดใจให้มาพักผ่อนที่นี่กัน เขาทองพูลวิลล่ากระบี่อย่าลืมนะคะว่าถ้ามีที่ไหนน่าพักน่าเที่ยวบอกเราด้วยเดี๋ยว Vacation ไปสำรวจให้วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ